ปัญหาโควิด-19 นะคะมีการส่งผลกระทบหลายๆปัญหาในสังคมค่ะไม่เว้นแม้แต่การบำบัดผู้ป่วยยาเสพติดนะคะที่มีสถิติลดลงแต่ว่ากลายเป็นความเสี่ยงต่อภาวะขาดยาและอาจมีผลทำให้อัตราการฆ่าตัวตายหรือว่าการใช้ความรุนแรงเพิ่มขึ้นรวมทั้งอาจมีการเพิ่มจำนวนผู้เสพหน้าใหม่ด้วยค่ะขณะที่เจ้าหน้าที่นะคะมีการคุมเข้มพื้นที่ชายแดนป้องกันการลักลอบขนยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ค่ะ
การเข้มงวดลาดตระเวนป้องกันลักลอบข้ามแดนบริเวณชายแดนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ของทหารกองกำลังผาเมืองไม่เพียงสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จากประเทศเพื่อนบ้านแต่ยังสร้างความยากลำบากแก่กลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด ยืนยันได้จากสถิติการจับกุมที่ลดน้อยลงทั้งจำนวนคดีและปริมาณยาเสพติดที่ยึดได้ แต่พบว่ากลุ่มผู้ค้ายาเสพติดหันไปใช้เส้นทางลำเลียงผ่านชายแดนประเทศลาวมากขึ้น
จะมีการจับกุมรถใหญ่ๆเนี่ย ทางด้านแถบตะวันออกของประเทศนะครับ ตั้งแต่ เวียงแก่นลงไปนะครับ จนถึง จังหวัดชายแดนด้านตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะครับ ทางภาคอีสานครับ ช่วงนี้จะเห็นว่า บ่อยขึ้นครับ ตอนนี้เราประสานกับทางประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ทั้งสองประเทศก็คือ เมียนมาทั้งสปป.ลาวในการสกัดกั้น ปัจจุบันมีการสกัดกั้นจับกุม ตามเส้นทางที่จะลำเลียงได้เยอะขึ้นครับ
โควิด-19 ไม่เพียงทำให้หน่วยงานด้านการป้องกันยาเสพติดปรับแผนรับมือแต่ด้านการบำบัดก็ได้รับผลกระทบไม่น้อย ผู้อำนวยการศูนย์วิชาการสารเสพติดภาคเหนือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ระบุว่า เมื่อสถานพยาบาลต้องใช้มาตรการจำกัดผู้เข้ารับบริการทำให้ผู้ป่วยทุกกลุ่มโรคต่างได้รับผลกระทบไม่เว้นแม้แต่ผู้อยู่ระหว่างการบำบัดยาเสพติดที่มีจำนวนลดลงกลายเป็นความเสี่ยงการหลุดออกจากระบบการรักษาที่น่าห่วงคือภาวะขาดยาทั้งยาบำบัดอาการติดยาเสพติดและยาบรรเทาอาการทางจิต
เพราะฉะนั้นอัตราเท่าที่ดูก็มีอัตราการเข้ามารับการรักษาเนี่ย ตกลงไปหน่อยนึงนะครับ จากเดิมประมาณ 50% ที่มีความสม่ำเสมอของการติดตามเนาะ ตกลงไปเหลือไม่ถึงครึ่งนะฮะเหลือไม่ถึงครึ่ง ซึ่งอันนี้ผลพวงที่ตามมาก็อาจจะมีอัตราฆ่าตัวตายที่สูงขึ้นมานิดนึงพร้อมทั้งอัตราความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคมมากขึ้นนิดนึง
สอดคล้องกับข้อมูลของโรงพยาบาลธัญรักษ์จังหวัดเชียงใหม่สถานพยาบาลที่มีภารกิจหลักในการรักษาฟื้นฟูผู้ป่วยเสพยาและสารเสพติดที่พบว่าโรคระบาดที่ส่งผลต่อการบำบัดผู้ป่วยบางส่วนอาจกลับไปเสพยาเสพติดซ้ำขณะเดียวกันสถานการณ์โรคระบาดที่เชื่อมโยงกับปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคมก็สุ่มเสี่ยงทำให้มีผู้เสพหน้าใหม่เพิ่มขึ้น
ถ้าเกิดมีภาวะที่ตกงานสูญเสียรายได้หรือว่ามีปัญหาทาง ความกดดันในครอบครัวเองจากสามีตกงานภรรยาตกงานเนี่ยครับหรือว่ามี ความกดดันในสังคมขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาอาจจะหาช่องทางอื่นๆในการลดความกดดันความเครียดตัวเอง ง่ายๆสุดก็เห็นว่าการดื่มเหล้าเนี่ยครับการสูบบุหรี่แล้วก็อาจจะนำไปสู่สารที่มันผิดกฎหมายมากขึ้นนะครับ
ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขพบว่าจำนวนผู้ป่วยที่เข้ารับการบำบัดยาเสพติดปีละหลักแสนคน มีประมาณ5% ที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างเข้มข้น และมีประมาณ1% ถึง 2%ที่ผู้ที่มีความเสี่ยงก่อความรุนแรงต่อตัวเองและสังคม ซึ่งต้องอยู่ภายใต้การจำกัดบริเวณและจ่ายยาเพื่อควบคุมความประพฤติ ในวิกฤตโควิด-19 จึงเป็นหน้าที่ของทุกภาคส่วนที่จะค้นหาผู้ป่วยรายใหม่ ส่งต่อเข้าสู่กระบวนการบำบัดเพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น
มั่นใจ นะครับมาลองดูนะครับผ่านสุดยอด